ลิซ่ารายได้เท่านี้จริงๆหรอ แค่อินฟูทั่วไปเนี่ยไปปีหนึ่งก็รายได้ 200-300 ล้านแล้วนะ แล้วคนระดับโลกจะมีแค่นี้จริงๆน่ะเหรอฮะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWay นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ โดยตามข้อมูลของ Wealthy Star เนี่ยเขามีการคาดการณ์ทรัพย์สินของลิซ่านะครับว่ามีประมาณ 25 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทแบบกลมๆเนี่ยก็ประมาณ 840 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะซึ่งต้องบอกว่ารายได้ของน้องเนี่ยที่มันมากมายมหาศาลอย่างนี้นะครับก็มาจากการร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆนั่นเองนะฮะทุกคนคงทราบกันดีเนาะไม่ว่าจะเป็นบูกาลี่ลุยวิกตองนู่นนี่นั่นซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการที่น้องเป็น brand am นะฮะก็ย้อนความไปตั้งแต่สมัยเซรีนเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าดึงมาหมดนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่ารายได้ของน้องเนี่ยขั้นต่ำๆเลยนะจากการโชว์คอนเสิร์ต1ครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 ดอลลาร์นะครับหรือว่าถ้าตีแบบง่ายๆก็10ล้านบาทต่อ1คอนนะครับ รวมไปถึงมูลค่าโพสต์ IG ของน้องอีกนะครับเพราะว่าการที่น้องโพสต์ IG บนผู้ติดตามระดับ100ล้านขึ้นไปแบบนี้เนี่ยก็จะมีค่าตัวอยู่นะครับ1โพสต์เนี่ยตีเป็นมูลค่าประมาณ20กว่าล้านบาทนะครับต่อ1โพสต์นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าทำเงินได้เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับอ่ะทีนี้เราย้อนกลับมาข้อมูลข้างต้นในส่วนของความเห็นที่แอดอ่านให้ฟังไปนะครับที่เขาบอกว่าโอ้โหอินฟูดังๆคนนึงเนี่ยปีหนึ่งก็รายได้ 200-300 ล้านแล้วนะครับแล้วลิซ่าเนี่ยที่มีเขาเรียกว่าชื่อเสียงระดับโลกนะเป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่คน normal people คนทั่วไปแต่อย่างใดเนี่ยจะมีทรัพย์สินประมาณ840กว่าล้านเองเหรอ เอาจริงๆนะฮะแอดก็ว่ามันไม่น่าใช่นะครับเนาะเพราะว่าเอาจริงๆถ้ารวมทรัพย์สินของน้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับที่อยู่แต่ละประเทศของน้องแล้วก็ซุปเปอร์คาร์ของน้องเนี่ยไอเงินแค่800กว่าล้านเนี่ยแน่นอนว่ามันน้อยเกินไปนะครับอ่ะทีนี้เราก็ต้องมาพูดกันถึงในส่วนของรายได้ที่เปิดเผยได้กับเปิดเผยไม่ได้ด้วยนะครับอ่ะมันก็มีหลายๆเรื่องนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยคือตัวเลขที่มันอยู่บนสื่อออนไลน์นะครับต้องบอกว่ามันก็เป็นตัวเลขที่เขาสามารถจะคาดคะเนได้นั่นเองนะฮะคือน้องไม่ใช่คนส่งข้อมูลโดยตรงให้กับเขาเนอะว่าน้องมีรายได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ไม่ใช่นะครับเขาคาดคะเนจากการที่น้องเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตจะได้เงินประมาณนี้น้องโพสต์ IG ได้เงินประมาณนี้น้องถือ brand am ได้เงินประมาณนี้เขาเห็นแต่แค่รายได้ที่น้องเขาเรียกว่าแสดงออกมาให้เห็นนะครับนะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องถือหุ้นอะไรอยู่บ้างล่ะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมน้องอาจจะ ลงทุนในส่วนของเงินดิจิตอลเยอะแยะมากมายบิตคอยน์นู่นนี่นั่นอันนี้เราไม่รู้น้องเก็บซุปเปอร์คาร์อาจจะมีมากกว่านี้เราก็ไม่รู้ที่ดินทรัพย์สินอื่นๆที่น้องไม่ได้บอกเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแอดคิดว่าคนอย่างลิซ่าเนี่ยไอ้แค่800ล้านเนี่ยน้อยเกินไปนะครับแอดเชื่อเลยว่าน้องเนี่ยมีมากกว่านี้อีกเยอะมากๆนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลตัวเลขที่มัน ปรากฏขึ้นในออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองก็พูดกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดไปก่อนบ๊ายบายทุกคน